อ่าเอ็งไปรับตอมแล้วเหรอ
Wow.
เหรอ โอ้โห น่าสงสาร
พี่ออฟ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 
อะ มีอะไรมีอะไร
คือผมจะ
ไม่นายพูดแซก อะไรนะ
ผมจะทำแนวอันเนี้ยไอ รู้จัก Stuck in Room ไหมพี่ของกาชาไลท์หรือกาชาขับอ่ะ
เออไม่รู้จะไปรู้ได้ไงมีมกระชา
มันไม่ใช่มีมนะมันเป็นคลิป
มันเป็นคลิปเหรอ
ซึ่งมันเป็นแนวที่แบบ มากพี่
เอพิกมากเลย
เออคุณผาเอ้ย เออคุณผา คุณผา ผมควรจะเอาเว Wake Up มีมมาดีไหม เพราะอันนี้เกี่ยวกับผมกับเอ่ออะไรว่า เกี่ยวผมกับ บีงานในเนี้ย
อ่าได้ผา
เฮ้ย
ตื้อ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 
อันนี้คือเปิดเปิดเป็นโหมด
อะไรคุณบี
คุณผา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 
นิยม
ไฮโบเบียมันด้วยก็น่าจะดีนะ
หยุดไม่หยุด
ว่าไหมคุณผา
เอาไปเอาเอาไปให้หมดเลย
ตอนนี้ตอนนี้
เออเอา
ให้แล้ว
ตอนตอนนี้
ไปทั้งสองช่องเลยก็ดี
ช่องใคร
เอาช่องผมกับช่องบีไปด้วย
จะหยุดไม่หยุดเต้จะหยุดไม่หยุด
คือ
อ่าได้ผา
ที่คุณบอกนี่คือคุณจะ
จะหยุดไม่หยุด
อันนี้
ให้ผมทำหรืออะไร
อันนี้อันนี้อันนี้
ผมไม่ผมถามคุณผมกวนตีนบีดีไหม
ไม่ต้องถามหรอก
ผมกวนตีนบีได้ดีไหมคุณ
คุณเต้ไม่หยุดก็ได้แต่ปาต้องหยุด
ส้มหยุด
หยุดโดยไม่มีอะไรมากั้น
บี บี
มิจิ
บีงอนน่ะ
ไปง้อ
ได้งั้นฉันจะงอนกลับ
เอาเอี่ยงวะ คุณออกมันใช่ไหมเนี่ย มิจิ
บี
น้ำมะนาวมาแล้ว
บีบีงอนเต้แล้วเหรอ ทำไมเงียบจัง
เออ บีเขาถูก ใคร
คุณเต้ไปงอนไปไปง้อคุณบีไปงอน
เจอ
คุณเต้ไปง้อคุณบีเดี๋ยวนี้เลย
ผมงออ่ะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยเดี๋ยว
ผม
ไป
นะ
ง้อคุณ
ซื้อแหวนไปซื้อแหวนแล้วก็มามอบให้คุณบีอะ
เออซื้อแหวน
เป็นการ
เดี๋ยว
มามอบให้บี
ง้อที่ดีที่สุด
นะ
ใช่ไหมคุณออฟ ซื้อแหวนแล้วเอามามอบให้คุณบีนั่นเป็นการง้อที่ดีที่สุด
งอเลยแบบ
ง้อมันง้อจริงๆนะเว้ยคุณการง้อครั้งนี้จะทำให้อนาคตแบบรุ่งเรืองเลยนะ